สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์เลยจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เข้าสวนรดน้ำผักจ้ะกะแม่ทิพย์ก็มาลุ้นแม่ทิพย์ลุ้นซุมื้อจ้ะเพื่อนๆว่าแม่ทิพย์จะเห็นดอก ถั่วฝักยาวบ่จ้ะ ถั่วฝักยาวเขาสุดค้างเลยจ้ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีดอกแม่ทิพย์ก็เลยลุ้นจ้ะลุ้นซุมื้อจ้ะเพื่อนๆว่ามีแมลงเข้ามาตอมบ่มีอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือบ่มีดอกเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งอะจ้ะผักของบ้านเฮา มาปลูกอยู่นี่บางสิ่งบางอย่างก็บ่เป็นเด้อจ้ะเพื่อนๆบ่เป็นฝักเป็นหยังแม่จ้ะเพื่อนๆสูงยาวซื่อๆแต่ว่าหังบ่เป็นฝักแม่จ้ะ แต่ว่ารอบก่อนแม่ทิพย์ปลูกก็ได้กินอยู่เด้จ้ะเพื่อนๆถั่วฝักยาวอะจ้ะ แต่ว่ารอบนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจังว่าสุดค้างแล้วก็ยังบ่ทันได้มีดอกอยู่จ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลยสงสัยนะว่า พันธุ์นี้สิได้กินหรือบ่ได้กินนะก็ลุ้นซุมื้อจ้ะเพื่อนๆแต่ว่า ก็ได้แต่ลุ้นได้แต่มึงจ้ะมึงซุมื้อว่าสิมีดอกให้แม่ทิพย์บ่นะก็ ลุ้นไปนำกันจ้ะเพื่อนๆนะถ้ามีดอกยามใดแม่ทิพย์จะถ่ายให้มึง บัดนี้ก็เดี๋ยวแม่ทิพย์จะให้มึงว่ามันสูงขนาดใดแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะเพื่อนๆความสูงของเขาอะแล้วเขาก็ออกลูกออกเต้าออก แต่กิ่งก้านสาขาไปหมดเลยจ้ะ เนี่ย แต่กิ่งก้านสาขาพุ่นนะ วันนี้สูงความสูงพุ่นนะสุดหลังคามับจะไปบ่ได้แล้วพุ่นนะ พุ่นความสูง ไปบ่ได้แล้วจ้ะก็ เริ่มเลื่อยไปทั่วทีบทั้งข้างทั้งใดแนงสินะจ้ะเพราะว่ามันจูหลังคาแล้วนะ มันไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ เพราะมันติดหลังคาแล้วพุ่นนะ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็ คอยลุ้นซุมื้อจ้ะคอยมึงซุมื้อว่ามันจะมีดอกให้แม่ทิพย์บ่นะ ก็ ยังบ่ทันเห็นจ้ะ ถ้าว่าสงสัยว่า บ่มีแมลงเข้ามามีอยู่เด้อจ้ะมีพวกผึ้งพวกหยังเข้ามาอยู่จ้ะเพื่อนๆเข้ามาตอมมาหยังอยู่แต่ว่าหั้ง เขายังบ่ทันได้เป็นดอกนะตอมได้ก็คือเก่านะเพราะว่าเขาบ่ทันได้มีดอก กะ นี่แหละจ้ะแม่ทิพย์ว่าเพราะว่าไอ้ปีก่อนน่ะปีกายหรือปีก่อนแม่ทิพย์ก็ปลูกจ้ะ แต่ว่าก็ได้กินจ้ะถั่วฝักยาวมี แต่ว่าตัวนี้เป็นหยังคือบ่มีแม่ทิพย์ก็เลยสงสัยนะก็แต่ว่าก็ได้แต่สงสัยได้แต่ลุ้นจ้ะลุ้นอยู่แต่ว่าหั้ง จังว่ายามใดมันสิได้กินจังว่า <laughs> เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างปลูกบ่ได้กินจ้ะบ่ขึ้น เพราะว่าแม่ทิพย์เคยเอา ถั่วพูมาปลูกคือกันจ้ะเพื่อนๆเอามาปลูก ขึ้นยาวจั่งซี้เลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าบ่เป็นดอกบ่เป็นฝักแม่จ้ะ ก็ขึ้นเรื่อยยาวไปเรื่อยๆคือกันกับถั่วตัวนี้เลยจ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ ขึ้นไปจั่งซี้แต่ว่าหั้งบ่มีดอกออกแม่จ้ะ เนี่ยแม่ทิพย์ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นหรือกันนำกันหรือเปล่าเพราะว่า อีกตัวอยู่ในกระถางก็คือกันเด้อจ้ะอยู่ในกระถางก็สูง จั่งซี้เลยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้มีดอกคือกันจ้ะเพื่อนๆก็แม่ทิพย์สิ มันใหญ่มันยาวมันสูงอีหลีนะก็แม่ทิพย์สิว่ามันสมควรจะออกดอกแล้วแม่จ้ะเพื่อนๆมันก็ยังบ่ทันได้ออกดอกเพราะว่าบักเขือมันก็ยังออกดอกล่ะ แต่ว่าตัวถั่วฝักยาวนี่บ่ออกดอก แล้วก็ แตกกิ่งก้านสาขาได้จ้ะแตกแบบว่า กิ่งน้อยกิ่งหยังแตกจ้ะนำข้าง แต่ว่าหั้งบ่เห็นออกดอกแม่ทิพย์ก็สงสัยสงสัยลุ้นซุมื้อจ้ะเพื่อนๆลุ้นซุมื้อ แมงวันก็ บ่แม่นแมงวันจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์เว้าผิดแมลงอะจ้ะแมลงก็มีเข้ามาตอมอยู่จ้าบ่แม่นบ่ว่าบ่มี ถึงสิปลูกในกรีนเฮาส์แต่ว่าก็มีแมลงเข้ามาตอมอยู่เพราะว่าเปิด ประตู หน้าต่าง หน้าต่างก็3บานประตูก็4บานจั่งซี้น่ะเปิด ออก มีเข้ามาอยู่จ้ะแมลงก็มีเข้ามาอยู่แต่ว่าหั้งบ่ออกดอก เพราะว่าสูงสูงแฮงแล้วสูง จนไปบ่เป็นแล้วนะ เนี่ย พืชผักบางบ้านเฮาบางอย่างมันก็ปลูกบ่ได้คือ ไอ้ บ้านเฮาเด้จ้ะเพื่อนๆก็แม่ทิพย์สิว่าเพราะว่าแม่ทิพย์ลองมึงเนี่ย แม่ทิพย์ลองปีก่อนน่ะแม่ทิพย์ลองไอ้ ถั่วพูบ่เป็นดอกขึ้นจั่งซี้ซื่อจ้ะแต่ว่าบ่เป็นดอก บัดนี้มึงอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวแม่ทิพย์จะไปให้มึงจ้ะตัวนี้มึงถั่วฝักยาวรุ่นถั่วฝักยาวว่าสิเป็นบ่ ยังบ่ทันเห็นดอกจ้ะสุดข้างมับแต่ว่าบ่ทันเห็นดอกเดี๋ยวแม่ทิพย์จะไปรุ่นอีกอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆนั่นก็สูงคือกันเป็นเครือคือกันจ้ะเพื่อนๆสูงคือกันบ่ฮู้ว่าจะเป็นดอกหรือเปล่าจ้ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ นี่อีกอย่างหนึ่งจ้ะเพื่อนๆต้นนี้เป็น ต้นชมจันทร์ดอกชมจันทร์จ้ะเพื่อนๆมึงเนี่ย เขาแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นเต็มแตกขึ้นทุกกิ่งทุกป่อง ที่เป็นป่องใบเขาแม่จ้ะเพื่อนๆสูงคือกันพู้นนะสูงฮอดหลังคาคือกันจ้ะเพื่อนๆพู้นนะ สูงฮอดพู้นแล้วแล้วก็แตกทุกกิ่งก้านสาขามึงเขาแตกกระจายออก แต่ว่ายังบ่ทันได้เห็นดอกจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์มักกินแม่ทิพย์ก็เลยซื้อมาปลูกแม่จ้ะ ต้นดอกชมจันทร์มึงกิ่งก้านสาขาที่เขาแตกออกแม่จ้ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้เห็นดอกคือกันจ้ะเพื่อนๆแม่ทิพย์ก็เลย สงสัยว่าจะเป็นดอกให้แม่ทิพย์หรือเปล่า เนี่ย ว่าบ่มีแมลงบ่แม่นเด้อจ้ะแมลงก็มีอยู่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่ทิพย์นี่ ยืนถ่าย คลิปอยู่นี่ก็ได้ยินเสียงแมลงบินอยู่จ้ะพวกผึ้งแม่จ้ะผึ้งเขามาอยู่แต่ว่าเขาบ่เป็นดอก เขาบ่เป็นดอกซื่อเพราะว่าพวกบักขงบักเขือก็เป็นดอกเลยจ้ะบักเขือบักพริกบักพริกก็จ่อซ้อดอกแล้ว จังซี้นะแต่ว่าม่วนนี่เป็นหยังคือบ่เป็นดอกแม่ทิพย์สงสัยมากๆเลยจ้ะ หรือมันเป็นพอแบบว่า มันเป็นพันธุ์ของบ้านเฮาเป็นพันธุ์ของเขามันก็เลยบ่เป็นดอก เพราะว่าแม่ทิพย์เคยเอามาลองเลยจ้ะไอ้ ถั่วพูบ่เป็นขึ้นสูงคือกันขึ้นไปเรื่อยๆแต่ว่าบ่เป็นดอก บ่เป็นฝัก นะ ตัวนี้เป็นส้มจันทร์จ้ะเป็นส้มจันทร์เดี๋ยวแม่ทิพย์ให้อีกอันนึงมึงอีกอันนึง นี่จ้ะ ต้นนี้ก็เป็นอะไร ถั่วฝักยาวคือกันจ้ะขึ้นสูงคือกันนะจ้ะเพื่อนๆมันสุดหลังคามาคือกันจ้ะเพื่อนๆแต่ก็บ่เป็นดอกคือกัน เพราะว่าก็มึงอยู่จ้ะมันรุ่นซุมื้อว่าสิเห็นดอกบ่ก็บ่เห็นจักเที่ยว่าสิมีดอกออกจาก บ่ก็บ่เห็นจักเที่ยม้วนนี่มันอยู่ในกระถางจ้ะเพื่อนๆมันปลูกที่หลังต้นนั้น ม้วนนี่อยู่ในกระถางจ้ะก็บ่เป็นคือกันจ้ะเพื่อนๆ พู้นน่ะสูงยาวไป ก็พามึงจ้ะเพื่อนๆก็มาลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ทิพย์จะ สิลุ้นมึงไปเรื่อยๆจ้ะ ว่าสิเป็นให้แม่ทิพย์บ่ มึงจ้ะพู้นน่ะ ความสูงของเขาพู้นน่ะ ก็มีแมลงตอมอยู่นะจ้ะแม่ทิพย์เห็นอยู่แมลงมาตอมอยู่น่ะ พู้นน่ะ สูงยาวแต่ไม่มีดอก ไอ้พวกนี้นี่ ใบแหว่งๆบ่มีหยังนี่จ้ะ แมลงกินแมลงกัดยามมื้อแลง แล้วก็ แม่ทิพย์หาบ่พ้อว่ามันคือโตอิหยังนะ แต่บ่แม่นพวกหนอนพวกหยังเป็นแมลงจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ พู้นน่ะ เอาจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ก็สิไปก่อนจ้าขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เขามากำลังใจแม่ทิพย์ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหาขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย